ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน BMW นะครับ Series สี่ Cabriolet นะครับ รถคันนี้เนี่ยทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เปลี่ยนจากจอเดิมกลายเป็นจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ เนี่ยครับตรงรุ่นเลย นำจอเก่าออกจอใหม่ใส่เข้าไปนะครับ จอตัวนี้เนี่ยเป็นจอตัวสเปคสูงสุดในตลาดนะครับ คำว่าจอสเปคสูงสุดเนี่ย คือ หนึ่ง จอด้านในเนี่ยเป็นที่เป็นตัวแสดงผลเนี่ยเป็นของ แอล จี แอล จี ที่ทำโทรทัศน์บ้านนะครับ ตัวจอเนี่ยมีระบบ ไอ พี เอส Anti Glare มีการกันสะท้อนจากแสงแดดนะครับ เวลาที่เราขับรถไปกลางกลางวันเนี่ยมีแดดส่องลงมาที่ตัวจอเรายังเห็นภาพจากตัวจอได้ชัดอยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยตัวระบบ Touch Screen เนี่ยเป็น Capacitive เหมือนที่อยู่ใน iPad นะครับ หรืออยู่ในพวกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ต่างๆหมดละ ตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นแปด core นะครับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก พวกนี้คือ basic ของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวระบบ Android เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบ นะครับ ทีนี้เนี่ยการใช้งานของเขานะครับ เราเพียงแค่จะแตะทัชสกรีนหรือกดปุ่มเมนูค้างตรงนี้ก็ได้นะครับ จะปรากฏหน้าเมนูตัวใหม่ จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้าเมนูตรงนี้เนี่ยเราใช้ทัชสกรีนได้ละ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ แอปพลิเคชันจะอยู่ในหมวดแอปแบบนี้ ภาพจะสีสันสดใสคมชัดนะครับ นี่นะครับ เพราะเป็น แอล จี ด้านในนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของ การใช้งานนะครับ อ่า อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Google Map ก็จะเป็น position ที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะคมชัดและใสมากๆนะครับ เราซูมได้เนี่ยฮะ ซอยย่อยๆเนี่ยที่เป็นยิบยิบยิบเนี่ยขึ้นปรากฏให้เราเห็นหมดนะครับ มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษแล้วก็คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ สยามพารากอน สยามพารากอน ปึ๊บ กดเริ่ม
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามซอยสุขุมวิท
อ่า
สี่สิบสี่ทับสอง เข้าสู่ถนนหมายเลขสามแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
เขาก็จะพาเราไปนะครับ เหมือนกับการใช้งานทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในสมาร์ทโฟนหรือว่าในแท็บเล็ตเลยนะครับ แล้วก็ ผมจะอธิบายถึงส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ พวกนี้เนี่ยจะเป็น Music หรือจะเป็น เอช ดี Video เนี่ยเราเอา Thumb Drive หรือว่า Hard Disk เข้าไปต่อเนี่ยเล่นไฟล์ Media ได้นะครับ Dashboard ตัวนี้ปรับสีได้เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับเนี่ยฮะ เราเร่งเครื่องปุ๊บ ก็ รอบต่างๆข้อมูลในตัวรถก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ถัดมานะครับไปดูในส่วน YouTube อ่าทีนี้เราก็มาดูกันนะครับส่วนของ YouTube
ช็อปออนไลน์ Shopee ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วไทย พบกับสินค้ามากมายพร้อมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสูงสุดหนึ่งเดือน
ก็เป็นโฆษณานะครับเดี๋ยวเราก็จะ skip โฆษณาข้ามไป อ่า ตัวนี้ ยืดเข้ายืดออกได้นะครับ เหมือน เล่นแท็บเล็ตเลยนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้งานเหมือน แท็บเล็ตหนึ่งตัวนะครับอ่ะทีนี้ เราสามารถที่จะทำฟีเจอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ เล่นสองหน้า เนี่ยนะครับ สองแอปพลิเคชันในหน้าเดียวกัน นะครับ ถ้าไม่ต้องการเราก็สไลด์ออกฟึบ แบบนี้นะครับ ถัดมา Netflix นะครับ เล่นได้จริงๆนะครับ หลายๆท่านติดตั้งที่อื่นมาบอกทำไมลง Netflix เข้า Netflix ไม่ได้ เนี่ยครับ แค่ sign in account เราเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็ ดูทีวีออนไลน์ครับ เนี่ยครับ ช่อง สาม เอช ดี ที่ Live อยู่นะครับ เล่นได้ทั้งหมดจริงๆนะครับ อื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Spotify Joox พวกนี้เนี่ยลงได้หมด มี Account Sign in เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นในเรื่องของเข้า เอ่อ กล้องมองหลังนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ภาพตัดเข้ากล้องเลย จะมีตัวเส้นที่เป็น dynamic เลี้ยวตามการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น พี ดี ซี Sensor นะครับ ให้เราเห็นตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่เป็นเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ ขึ้นเกียร์ก็จะตัดกลับเข้าสู่หมวดที่เราใช้งานอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ระบบทั้งหมดคร่าวๆเนี่ย ของเจ้าตัวจอ Android ตรงรุ่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่ผมรีวิวมาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เวลาที่เราเล่นการใช้งานจริงๆในแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่มีการมารอโหลดค้างนานๆ หรือไม่มีการตัวระบบไม่มีการแฮงก์ไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเล่นด้วยความ smooth จริงๆ อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นคือสินค้าที่เรานำเข้าพวกนี้เนี่ยเราดิวตรงกับทางโรงงานนะครับ แล้วก็สร้างสเปคทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นการ config สเปคขึ้นมาเองทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่โรงงานเนี่ยสามารถทำได้ดีที่สุด ผมจะสั่งแบบนั้นเข้ามาติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ ก็ระบบทั้งหมดนะครับของเจ้าตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Series สี่ นะครับ คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ Facebook Fanpage นะครับ หรือว่า YouTube Channel นะครับของ สอง ดิน Thailand ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ